อริยสัจสี่ ข้อที่ 3 นิโรธ กฎการออกจากการเวียนว่ายตายเกิด สิ่งหนึ่ง ผู้ไม่ตาย ผู้เห็นชอบ ผู้รู้ชอบ ผู้สังเกตชอบ มีความจางคาย ดับไม่เหลือแห่งอวิชชา ทำให้สังขารดับ สังขารดับ ทำให้วิญญาณดับ วิญญาณดับ ทำให้นามรูปดับ นามรูปดับ ทำให้สฬายตนะดับ สฬายตนะดับ ทำให้ผัสสะดับ ผัสสะดับ ทำให้เวทนาดับ เวทนาดับ ทำให้ตัณหาดับ ตัณหาดับ ทำให้อุปาทานดับ อุปาทานดับ ทำให้ภพดับ ภพดับ ทำให้ชาติดับ ชาติดับ ทำให้ชราดับ ชราดับ ทำให้มรณะดับ